ตอนนี้เดินทางมาพระราชวังค่ะ
นี่ไงคุณเลเขาใส่ฮันบกเนี่ย
อืม
หล่อนไปมาจากไหน เนี่ยนางแต่งเต็มเจียเป็นองค์หญิงเล
งั้นเราก็ใส่ชายไทย
ย เดี๋ยววันสุดท้าย
บอก
อ๋อ
เรามา
นางใน
พระราช
ไทยมาเลย
ชัด
คุณบี
พระราชวังมั้ง
โอ้ยแว่น
มันมี
ก็เลยต้องใส่
ดูแว่นพี่เล็กซะก่อน
อืมคุณบี้คะ หน้าหายไปครึ่งหน้าเลยค่ะแว่นอ่ะ ใหญ่สุดฤทธิ์
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ผู้ลาย
อะไร
ผู้ลายอ่ะโพลิต้า
ผู้ชายแปลว่าผู้ชายค่ะ
ๆผู้ลาย
ผู้ลายชุย
ผู้ลายผู้ลายลายชู
ผู้ลายชุย
เลี้ยงตรงนี้
จริง ถ้าเรามาเคียงบอกกุงเราต้องใส่ฮันบกงั้นจะไม่เข้า
อืม
มาจอดซีก่อน
งั้นเราไปหาที่เช่าก่อนวันนั้นนะวันที่สิบเจ็ดตอน
ใช่
นี่ไงเขาก็
เช้าอะ
อ๋อเราต้องไป
ใส่กันเยอะแยะเลยเนาะ
ไปไปไปเป็นนางไม้
อุ้ยมัน
เออเออลูกสาวจะไปเป็นนางใน
ไม่ค่ะ
ด้านนู้นด้านนู้น
ถ่ายให้แก้วมณีดูนะ
ทั้งผู้หญิงและผู้ชายด้วยดูดิ
ใช่ไหมคะ
นู่นนู่นเซลฟี่กันอยู่
นี่ไงพี่เล็กดูดิ
ไหนคะ
นี่ไง
นู่นไง
ไอ้
โอ้ยน่ารักอ่
โอ
จ้า
ะ
โอ้ยต้องใส่นะ
้
เฮ้ย
ร้านเช่าอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ร้านเช่า
นั่นมัน
เออเจ้าอยู่นี่
อยู่ข้างๆเลย เฮ้ยมีแบบถ่ายรูปเป็นโฟโต้ด้วยตรงนี้ตรงนี้เล็งแล้วหนึ่งจุดหนึ่งจุด
เจอ
เออแล้ว
เจอแหล่งละ
พวกนั้นมันนางในชั้นต่ำ
คุณพี่คะ
นี่
ชุดที่ดูสิ
จุนจวนรามะชุด
ไงล่ะ
ไม่ใช่จางฮกจองเลย
โอ้ยดูสิเขาเดินควงกัน
ชุดของมามะเนี่ยมันก็หายากไหมปากลายมัง
ไม่ใช่ไหมอ่ะปากลายโบตัน
ปากลายมา
นี่เป็นพระราชวังค่ะที่
น่ะ
มันต้องปักลายโบตันนะคะสีชมพ
แบบว่าคนที่จะมา
เนี่ย
ส่วน
ู
ตรงเนี้ยเลยนี่ไง
ใหญ่จะชอบแต่งชุดฮันบก
นี่ไง
โอ้ย
โอป้า
แล้วก็
โอป้าจูงมือด้วยตายเลย
โอ้
อะไรก็ไม่เท่า
นู่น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 
นู้นนู้นใส่กันเต็มเลย
นี่
ดูดิ
อุ้
วันนี้มันวันอะไรวะ
ย
หนูว่าเขาก็เอองานอะไรอ่ะ
เอองานอะไรกัน รับปริญญาแล้วจ้ะ
นี่เต็มเลยนางในออกมาเที่ยวเนี่ย ใครอนุญาตให้มันออกมาเนี่ย
เออ
เอาได้ กลับเข้าไปในวังอย่างนี้
ใครอันเนี้ย เออ ลูกสาวไปกลับมาเป็นวัน อ๋อหรือเป็นวันเที่ยว
เฮ้ยตรงนี้ถ่ายรูปสวยด้วย
เฮ้ยตรงนี้น่ารักจังเลยน่าค่ะ
มีขนมน่ากิน อุ้ยเสื้อผ้าน่าจะอุ้ยสวยเนาะ
น่าจะแพง
น่าจะแพงน่าจะสวยด้วยอ่ะ โอ้ยเราต้องเลง
เออมาเดินแถวเนี้ยตอนนั้นน่ะ
แต่เราต้องใส่ชุดฮันบกนะ
อืมบ้านน่ารักดีเนาะ
โหแต่ดูสภาพภูเขาแล้วไม่น่าเดิน
เออ
สภาพภูเขา
มันเป็นเนินสูงๆอ่ะ
แต่ฮันบกไปถ่ายเคียงบอกเขาให้เช่าเป็นชั่วโมงใช่ไหมพี่บีเหมือนเคยดูป่ะ
น่าจะแบบ
ชั่วโมงละสี่พันวอนอะไรอย่างงี้ป่ะหรือว่าสี่ชั่วโมงแบบ
เป็นวันนี่ไง
อันนี้มันตัด
อ๋อ
เออ
ไม่ใช่เหรอ
อ๋อเหรอ
เรา
ตัด
เราต้องดูชุดที่แบบว่า
พี่คะต่างกันเป็นแสนนะคะชุดอะหลายแสนวอน
ส่งเป็นแสน
พี่อันนี้มันย่านเมืองเก่าใช่ไหมคะ
จ้ะ
อุ้ยเราต้องใส่ชุดมาเดิน
มีพักคนกว่าน่ะมีมีแต่พัน
พอเราใส่ชุดฮันบกเราก็จะระลึกชาติได้
ซองฮยุนกวางมันอยู่แถวไหนแถวนี้
มีคนกว่า
ก็ไกลเหมือนกัน
นี่สวยอ่ะ
โอเค
ซองฮยุน